ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สิบสองเนาะค่ะธันวาคมหกห้าเนาะค่ะเฮาก็ได้มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะอาทิตย์หนึ่งก็มีอยู่สามวันเนาะค่ะพี่น้องมีจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะแอดก็ติดตามเนาะค่ะแนวทางที่แอดได้แต่ละสำนักที่แอดได้ลงมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพอถึงวันแอดก็ต้องโทรติดต่อเอาแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะในวันจันทร์ที่สิบสองธันวาคมหกห้านี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะปูศูนย์เจ็ดเนาะค่ะก็ได้ส่งมาแบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูศูนย์เจ็ดได้ส่งมาให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องแนวทางเนาะค่ะ ค่ะแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดนี่เนาะค่ะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่งสายลูดก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง วันจันทร์เนาะค่ะ สิบสอง ธันวาคม หกห้า ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่ศูนย์เจ็ด ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะได้มาแล้วเนาะค่ะบนนะคะพี่น้องค่ะบน บนวิ่งลูด วิ่งลูด สี่กับหกนะคะพี่น้องค่ะสี่กับหก บนวิ่งลูดสี่กับหก จับคู่นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะบนให้หกหางล่างให้หกหางนะคะพี่น้องค่ะของปู่นะคะพี่น้อง หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่นะคะพี่น้อง หนึ่งห้า สองห้า สามห้าเนาะค่ะอันนี้บนนะคะ ต่อมาล่างนะคะล่างวิ่งลูด ล่างวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ ค่ะจับคู่ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะคะตัวกันนะคะตัวกันมีอยู่สามชุดตัวกัน ตัวกันสี่สี่ หกหก ศูนย์ศูนย์เนาะค่ะอันนี้ตัวกันเด้อค่ะตัวกันก็มีนะคะ ค่ะตัวกัน ค่ะมีแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดเด้อค่ะพี่น้องมารับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะ ค่ะมีทั้งตัวกันนะคะ เห็นชัดบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะแอดจะอ่านให้ฟังนะคะพี่น้องค่ะ สิบสองนะคะสิบสองธันวาคม หกห้าลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะคะบนวิ่งลูดสี่กับหกนะคะจับคู่คือหนึ่งสี่สองสี่สามสี่เนาะค่ะหนึ่งห้าสองห้าสามห้าอันนี้บนนะคะล่างวิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์ จับคู่คือสี่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะตัวกันเนาะค่ะสี่สี่หกหกศูนย์ศูนย์นะคะตัวกันมีอยู่สามชุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็กราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะวันจันทร์ที่สิบสองนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะธันวาคมหกห้าเนาะค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สิบสองธันวาคมนี้ก็ได้มาแล้วเด้อค่ะแนวทางที่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรอคอย แนวทางลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดแอดก็ได้เอามาฝากแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าปู่สิเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ เลขวิ่งเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะและก็ตัวจับคู่เนาะค่ะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะสี่กับหกเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็จะเน้นให้ตัวนี้เนาะค่ะสี่เนาะค่ะหกตัวรองเนาะค่ะจับคู่เนาะค่ะจับคู่หนึ่งสี่สองสี่ สามสี่เนาะค่ะปู่ก็จะเน้นให้นี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ล่างเนาะค่ะวิ่งลูดหนึ่งกับศูนย์เนาะค่ะพี่น้องปู่ก็จะเน้นให้ศูนย์นะคะพี่น้องค่ะหนึ่งก็จะเป็นรองเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่คือสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะ สี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวกันสี่สี่หกหกศูนย์ศูนย์เนาะค่ะจะเน้นไปที่เนาะค่ะสี่ศูนย์เนาะค่ะนี่ค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมักกะชอบกะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่งสายลูดนี่สี่กับหกก็อาจจะมาด้วยกันก็ได้เนาะค่ะพี่น้องบนเนาะค่ะวิ่งลูดสี่กับหกอาจจะกอดข้อกันมาก็ได้เนาะค่ะล่างเนาะค่ะวิ่งลูดนะคะหนึ่งกับศูนย์อาจจะกอดคอกันมาก็ได้อย่าพลาดอย่าเพอเด็ดขาดเนาะค่ะแนวทางของ ปู่ ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องก็ยังมีเวลาวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งอีกโดนอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะหวยลาวพัฒนาก็ผลก็ยังจะออกเนาะค่ะพี่น้องบ่ายโมงบ่ายโมงแอดก็จะ สรุปโค้งสุดท้ายก่อนหวยลาวพัฒนาออกเนาะค่ะว่ามีกี่สำนักที่แอดได้ลงไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ในวันนี้เราก็เลขที่ชนกันและมาแรงที่สุดในวันนี้เนาะค่ะแอดก็จะได้สรุปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องแนวทางเท่านั้นหวยก็มีเขามีรูดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะพี่น้องก็รักษาสุขภาพร่างกายดีๆช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องหน้าหนาวเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็รักษาสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ลำลำรวยๆเฮงๆปังๆเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนามือนี้เนาะค่ะกับสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ